หมดยุคเสือนอนกิน ใครทำอพาร์ตเมนต์หอพักรีบฟังคลิปนี้เลยค่ะ นี่คือข้อมูลจาก Land and House นะคะ การจดขออนุญาตอพาร์ตเมนต์ตอนนี้ตกลงไปมากเลยค่ะ ถึงระดับ 50% อันนี้นะสะท้อนหลาย ๆ อย่าง การทำอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันเป็นธุรกิจในฝันหลาย ๆ คนเลยในช่วงแบบหลายสิบปีที่ผ่านมา แต่วันนี้ธุรกิจตรงนี้มันจะไม่ใช่ธุรกิจเสือนอนกินแล้วนะ ที่มันเป็นแบบนั้น เพราะว่าหนึ่งเลยค่าที่ดินแพงขึ้น พอค่าที่ดินที่มันแพงขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบนี้ทางเดียวเลยค่ะ ที่จะทำให้สามารถที่จะรักษาอัตรากำไรที่เราต้องการได้ นั่นก็ต้องแปลว่าค่าเช่าต้องเก็บขึ้นถูกไหมแต่ปรากฏว่าอัตราค่าเช่าปัจจุบันมันไม่ขึ้นไง ขึ้นแต่ค่าที่ค่าแรงงานค่าอะไรทุกอย่างรายได้ก็ไม่ได้ขึ้นตาม เพราะฉะนั้นแล้วพอราคาที่ดินที่มันขึ้นตามเนี่ยแต่ว่าค่าเช่าเก็บขึ้นไม่ได้ มันก็เลยขึ้นอพาร์ตเมนต์ไม่ได้สำเร็จ นี่คือปัจจัยข้อแรกเลยค่ะ คือเรื่องของค่าที่ดิน ข้อที่ 2 คอนโดขึ้นเป็นดอกเห็ด คือคอนโดเนี่ยมันเป็นสินค้าทดแทนในตลาดอพาร์ตเมนต์ ไปถามหลายคนก็ได้นะคะทำไมหลายคนเนี่ยยอมไปซื้อคอนโดมากกว่า 1 โก้กว่า 2 เขาได้รู้สึกความเป็นเจ้าของ และถึงแม้นะว่าการผ่อนคอนโดเนี่ยที่มากกว่าค่าเช่า แต่เขาก็ยังเลือกไป นั่นเพราะว่าคุณสมบัติแบบ 2 ข้อแรกเนาะ แต่อีกปัจจัยหนึ่งเลยนะ ที่เป็นปัจจัยที่ชี้ขาดที่หลายคนมอง ก็คือค่ามิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟค่ะ พอมันเป็นคอนโดเนี่ยมันจ่ายตรงไง แต่พอเป็นอพาร์ตเมนต์มันไปแพงตรงค่าส่วนต่าง เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยถ้าเกิดพอมีเงินเก็บนะเขาก็จะเริ่มไปซื้อคอนโดแทนแล้ว และนอกจากเรื่องของคอนโดขึ้นเป็นดอกเห็ดนะ ผู้ซื้อเนี่ยตอนนี้มีทางเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้เช่าก็ตาม วันนี้ยังซื้อไม่ได้นะ มีโปรแกรมพวกเช่าซื้ออีกนะ หรือถ้าจะซื้อทางเลือกที่มันมากขึ้นเนี่ยแน่นอน ถ้าอะไรที่เขาซื้อไหวผ่อนไหวหรือจะกู้ร่วมก็ตามเขาอาจจะได้ส่วนกลางที่มาหือมา แล้วมันทำให้ชีวิตเขาคุณภาพชีวิตดีขึ้น เพราะมันเป็นสิ่งที่อพาร์ตเมนต์ไม่มีกัน เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้การจะเป็นธุรกิจแบบในฝันแบบที่เป็นเสือนอนกินเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปได้ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดคุณจะอาศัยราคาที่ดินให้มันได้เป็นไปตามเป้านะ คุณก็ต้องกระเถิบออกไปโซนไกลๆ พอกระเถิบไปโซนไกลๆ มันก็ไม่ใช่แหล่งชุมชน อัตราการเข้าพักก็น้อยลง ก็อาจจะไม่คุ้มกับการทำอพาร์ตเมนต์อีก เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็เลยแบบงูกินหางมากนะคะ กับปัญหาโลกแตกใบนี้ ก็เลยทำให้การเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยเป็นเรื่องยาก ส่วนหลายคนถ้าจะมาทำสายนี้ บางคนบอกไม่มีความรู้ไม่เป็นไรค่ะ 6 กันยายนนี้แพรรินมี Investor Day นะคะ ที่เปิดรถโชว์ให้หลายคนที่อยากจะมารู้จักโลกของการลงทุนจำนองขายฝากมาฟังได้เลยนะคะ ในรอบ 9 โมงเช้าถึงเที่ยง เดี๋ยวแพรรินจะเหลาให้ฟัง และไม่พอถ้าใครอยากจะเรียนรู้เชิงลึกวันที่ 20 แล้วก็ 21 กันยายน ใครว่างมาเรียนได้เลยนะคะ ตามภาพรายละเอียดตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ใครทำธุรกิจหอพักอพาร์ตเมนต์อยู่ เจอสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร คอมเมนต์กันมาค่ะ